สร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือไม่ก็ตายไป innovate or die นะครับคำนี้ฟังดูอาจจะเอ่อแรงนิดนึงนะครับ
ค่ะ ฟังดูแรงทีเดียว
แต่ผมว่ามันสะท้อนความจริงเหมือนกันนะ ในโลกธุรกิจยุคนี้ คือการสร้างนวัตกรรมมันไม่ใช่แค่เรื่องดีๆ ที่คนทำแล้วล่ะ
อืม มันจำเป็นเลยนะคะ
ครับ มันคือหัวใจเลยของการอยู่รอดการเติบโตจริง ๆ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันนะครับ ในเรื่องนวัตกรรม แล้วก็การคิดเชิงกลยุทธ์นี่แหละ โดยเรามีข้อมูลตั้งต้นเป็นเอ่อชุดสไลด์นำเสนอชุดหนึ่งที่ผมว่าให้มุมมองน่าสนใจทีเดียว
ค่ะ
ภารกิจของเราในการคุยกันวันนี้ก็คือ การกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาเลยทำความเข้าใจว่า เออทำไมหลายองค์กรพูดเรื่องนวัตกรรมเยอะมาก
พูดกันเยอะจริง ๆ ค่ะช่วงนี้
ใช่ครับ แต่พอจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงแบบเป็นระบบ แล้วก็ให้มันสอดคล้องกับกลยุทธ์จริง ๆ เนี่ยเอ่อมันดูเป็นเรื่องท้าทาย เราจะมาดูกันว่าข้อมูลชุดนี้เขาให้คำตอบหรือว่ามีแนวทางอะไรไว้บ้างไหม ที่จะช่วยเชื่อมช่องว่างตรงนั้นนะครับ
เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วมากๆ เนี่ย มันบีบให้องค์กรต้องปรับตัวตลอดเวลาจริง ๆ นะคะ นวัตกรรมก็เลยไม่ใช่แค่ทางเลือกเสริมแล้ว แต่เหมือนเป็นกลไกหลักเลยที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ การจะเปลี่ยนคำว่านวัตกรรมจากแค่คำฮิตติดปากแบบ buzzword นะคะ ให้มันกลายเป็นการปฏิบัติจริง ที่สร้างผลลัพธ์ได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องอาศัยความเข้าใจที่เอ่อลึกซึ้งกว่าแค่ว่ามีไอเดียใหม่ ๆ นะคะ
ครับผม เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า จุดแรกที่ผมว่าน่าสนใจจากข้อมูลชุดนี้นะครับ คือการมองนวัตกรรมให้มันกว้างกว่าที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน ปกติเวลาเราพูดถึงนวัตกรรม เราก็จะนึกถึงแต่แบบเทคโนโลยีใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะนึกถึงเรื่องนั้นก่อน
แต่ในเอกสารนี้เนี่ยเขาจำแนกประเภทไว้เอ่อหลากหลายมากเลยครับ มีทั้งเรื่องที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้วอย่างนวัตกรรมทางเทคโนโลยี technological innovation อันนี้ชัดเจน แต่ก็มีมุมอื่น ๆ ที่แบบเอ่อน่าสนใจไม่แพ้กันเลย เช่น นวัตกรรมทางความคิด หรือ ideological innovation อันนี้อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนหลักการทำงานไปเลยก็ได้
อืม
หรือนวัตกรรมทางพฤติกรรม behavioral innovation อย่างการสร้างวัฒนธรรมการทำงานร่วมกันแบบใหม่ ๆ ขึ้นมา หรือแม้กระทั่งนวัตกรรมทางสังคม social innovation ที่มันไปเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ค่านิยมในภาพรวมเลย การมองให้กว้างแบบนี้ทำไมมันถึงสำคัญครับในการจะสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นจริง
อืม นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ การมองนวัตกรรมในหลาย ๆ มิติแบบนี้นะคะ มันช่วยให้เราหลุดจากกรอบเดิม ๆ ที่ว่านวัตกรรมต้องเป็นเรื่องเทคโนโลยีล้ำยุคเท่านั้น ซึ่ง เออจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไปก็ได้นะคะ ลองคิดดูง่าย ๆ ว่า ถ้าเรามีเทคโนโลยีที่สุดยอดมากๆเลย แต่คนในองค์กรยังแบบยึดติดกับวิธีคิดแบบเดิมๆ คือยังขาด ideological innovation ที่ว่า หรือว่าไม่ยอมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานร่วมกัน ก็คือขาด behavioral innovation เทคโนโลยีนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ถูกนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็ได้นะคะ
อ๋อ ครับครับ เหมือนมีของดีแต่ใช้ไม่เป็นหรือใช้ไม่เต็มที่
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรืออย่างนวัตกรรมทางสังคมที่ดูเหมือนจะไกลตัวนะคะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงความต้องการ แล้วก็ค่านิยมของผู้บริโภค ซึ่งตรงเนี้ยแหละค่ะ เป็นแหล่งกำเนิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ ๆ ได้มหาศาลเลย การเข้าใจมิติเหล่านี้มันก็เลยสำคัญ เพราะมันทำให้เราเห็นภาพรวมว่า เออ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในหลาย ๆ ด้าน ไม่ใช่แค่ด้านใดด้านหนึ่ง เหมือนกับการหมุนฟันเฟืองหลาย ๆ ตัวพร้อมกันนะคะ เพื่อให้เครื่องจักรมันทำงานได้
อืม เข้าใจเลยครับ พอเห็นภาพว่านวัตกรรมมันมีหลายมิติ แล้วมันก็เชื่อมเชื่อมยุงโยงกันแบบนี้นะครับคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะสร้างให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง ไม่ใช่แค่พูดถึงไอเดียสวยๆ ลอยๆ แต่ทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้จริง ๆ ในข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย มีการพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า สูตรสู่ความสำเร็จในนวัตกรรม หรือ A Formula of Success in Innovation ด้วย ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่าหัวใจสำคัญของมันคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ดูเหมือนว่าปัจจัยที่เขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยจะเป็นเรื่องของคนกับวัฒนธรรมนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นต้องมีความรู้สึกถึงความเร่งด่วน sense of urgency คือไม่ชะล่าใจกับปัจจุบันนะครับ
อืมสำคัญมาก
ต้องมีผู้นำการเปลี่ยนแปลงหรือ change agents ที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจน แล้วก็การสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจให้เข้ามามีส่วนร่วม communication and participation หรือแม้แต่การสร้างวัฒนธรรมองค์กรหรือ corporate culture ที่มันสนับสนุนการลองผิดลองถูกอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ปัจจัยเหล่านี้มันสะท้อนว่านวัตกรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอัจฉริยะแค่คนเดียวที่ไปคิดค้นอะไรใหม่ ๆ ในห้องแลบนะคะ แต่มันเป็นผลลัพธ์ของระบบที่องค์กรสร้างขึ้นมา ซึ่งระบบที่ว่าเนี่ยต้องขับเคลื่อนด้วยภาวะผู้นำที่เข้มแข็ง หรือ strong leadership อย่างจริงจังเลยค่ะ ผู้นำไม่ใช่แค่ตั้งเป้าว่าจะทำนวัตกรรมนะคะ แต่ต้องลงมาคลุกวงในด้วย ต้องกำหนดกลยุทธ์นวัตกรรมที่ชัดเจน ว่าจะมุ่งไปทางไหน ออกแบบ portfolio ที่มันเหมาะสมกับทรัพยากร แล้วก็ความเสี่ยงที่องค์กรรับได้ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือทำให้ทุกคนเห็นว่านวัตกรรมเป็นส่วนหนึ่งของงานประจำไปเลย ไม่ใช่ภารกิจพิเศษที่เพิ่มเข้ามา
อ๋อ ครับครับไม่ใช่งานฝาก
ไม่ใช่งานฝากค่ะ อีกประเด็นที่น่าสนใจจากข้อมูลนะคะ คือการมองว่านวัตกรรมเนี่ยเป็นกระบวนการที่จัดการได้ คือเป็น management process ไม่ใช่เรื่องลึกลับหรือว่ารอโชคช่วย
ครับ
มันต้องมีเครื่องมือ มีกฎเกณฑ์ มีระเบียบวินัย ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะบ่อยครั้งที่องค์กรอาจจะเน้นไปที่การระดมสมอง หาไอเดียใหม่ๆ คือเน้นเรื่อง creativity แต่ว่าอาจจะขาดกระบวนการในการคัดเลือก พัฒนาแล้วก็นำไอเดียนั้นไปสร้างให้เกิดคุณค่าทางธุรกิจจริง ๆ หรือที่เรียกว่า value capture ผู้นำต้องสร้างสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ให้ได้ค่ะ
อืม การจัดการนวัตกรรมให้เกิดขึ้นจริง หรือ innovation execution นี่เอ่อดูจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ แล้วมีอุปสรรคอะไรที่มักจะเจอในการจัดการกระบวนการนี้บ้างครับ จากข้อมูลที่เรามี
อุปสรรคสำคัญที่ข้อมูลพูดถึงนะคะ คือสิ่งที่เขาเรียกว่า สารภูมิต้านทานขององค์กรค่ะ organizational antibodies
โอ้โห ชื่อน่าสนใจมากครับ
ค่ะ มันหมายถึงแรงต้านภายในองค์กรต่อแนวคิด หรือว่าวิธีการใหม่ๆ ที่มันแตกต่างไปจากเดิม ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้นะคะ ผู้นำแล้วก็ตัวแทนการเปลี่ยนแปลง หรือ change agents เนี่ย ก็เลยต้องมีความสามารถในการจัดการกับแรงต้านเหล่านี้อย่างมีกลยุทธ์ด้วย
ครับครับ ต้องรับมือให้เป็น
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะการสร้างเครือข่ายนวัตกรรม หรือ innovation networks ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกองค์กรก็สำคัญมาก เพราะว่านวัตกรรมดีๆ เนี่ย มันมักจะเกิดจากการผสมผสานมุมมอง แล้วก็ทรัพยากรที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่จากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง สุดท้ายเลยก็คือต้องมีระบบการวัดผลแล้วก็ให้รางวัลหรือ metrics and rewards ที่มันสอดคล้องแล้วก็ส่งเสริมพฤติกรรมที่มุ่งเน้นนวัตกรรมจริง ๆ ไม่ใช่แค่การวัดผลแบบเดิมๆ ที่อาจจะไปขัดขวางการลองผิดลองถูกได้นะคะ
ฟังดูแล้วการจะขับเคลื่อนนวัตกรรมให้สำเร็จเนี่ย โอ้โห ต้องอาศัยหลายอย่างมาก ทั้งภาวะผู้นำที่ชัดเจน กระบวนการจัดการที่เป็นระบบ แล้วก็การจัดการกับความท้าทายต่างๆ ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็พาเราไปสู่รากฐานที่สำคัญมากๆ อีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือการคิดเชิงกลยุทธ์ หรือ strategic thinking ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
เหมือนกับว่าถ้าไม่มีเข็มทิศที่ดี การสร้างนวัตกรรมมันก็อาจจะเอ่อสเปะสปะหลงทางได้
ถูกต้องเลยค่ะ
ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาพูดถึงแนวคิดหลักของการคิดเชิงกลยุทธ์ว่า ต้องหลุดพ้นจากอดีตนะ escape the past แล้วก็คิดถึงอนาคตใหม่ rethink the future ซึ่งฟังดูเหมือนการปรับมุมมองครั้งใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการปรับวิธีคิดเลย
แล้วกระบวนการคิดเชิงกลยุทธ์ที่ว่านี้ มันมีขั้นตอนหรือว่าองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้างครับ ที่จะช่วยให้เรามีเข็มทิศที่ว่านั้น
การคิดเชิงกลยุทธ์นี่เปรียบเสมือนการสร้างแผนที่แล้วก็เข็มทิศให้กับองค์กรจริง ๆ ค่ะ เพื่อจะตอบคำถามสำคัญว่า เราจะมุ่งหน้าไปทางไหน แล้วก็จะไปถึงที่นั่นได้ยังไง แทนที่จะทำนวัตกรรมไปเรื่อย ๆ แบบไม่มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ กระบวนการนี้ถ้าจะให้สรุปภาพรวมจากข้อมูลที่เรามีนะคะ มันจะเริ่มตั้งแต่เอ่อการทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันอย่างลึกซึ้งก่อนค่ะ ทั้งสภาพแวดล้อมภายนอก แล้วก็ศักยภาพภายใน ในเอกสารเขาพูดถึงกรอบอย่าง TEMPLE นะคะ T E M P L E ก็คือ Technology Economy Markets Politics Law Ethics Society เพื่อจะมองปัจจัยภายนอกให้รอบด้านเลย
ครับผม ครบเลย
แล้วก็มี เก้า M's นะคะ M เก้า ตัวก็ moral mores market reputation money management mental muscle materials movement machines อันเนี้ยเอาไว้ประเมินความพร้อมภายในองค์กรของเราเอง จุดสำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่การรวบรวมข้อมูลเยอะๆนะคะ แต่คือการสังเคราะห์ข้อมูลนั้นให้เห็นนัยยะเชิงกลยุทธ์ ว่าข้อมูลเหล่านี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโอกาสแล้วก็ภัยคุกคามบ้าง
อ๋อ ไม่ใช่แค่เก็บข้อมูล แต่ต้องตีความให้ได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ จากนั้นก็เข้าสู่การสร้างองค์ความรู้แล้วก็คาดการณ์อนาคตค่ะ คือเปลี่ยนข้อมูลดิบให้เป็นความรู้ที่นำไปใช้ได้ usable knowledge นะคะ แล้วก็ใช้ความรู้นั้นในการคาดการณ์แนวโน้ม หรือว่าฉากทัศน์ scenario ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยทักษะการคิดที่หลากหลายนะคะ ไม่ใช่แค่การวิเคราะห์อย่างเดียว แต่ต้องรวมถึงจินตนาการ imagination แล้วก็การคาดการณ์ forecasting ด้วย
อืม ต้องมองไปข้างหน้า
ค่ะ พอเราพอจะเห็นภาพอนาคตลางๆแล้วนะคะ ก็มาถึงการกำหนดทิศทางแล้วก็สร้างทางเลือกค่ะ นั่นก็คือการพัฒนาวิสัยทัศน์หรือ strategic vision ว่าเราอยากจะเห็นองค์กรเป็นยังไงในอนาคตนั้น และที่สำคัญมากๆ คือการสร้างทางเลือกเชิงกลยุทธ์ หรือ strategic options ที่หลากหลายเอาไว้ ไม่ใช่ยึดติดกับแผนเดียวนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอน แล้วก็เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับ มีแผนสำรองเผื่อไว้
ใช่ค่ะ และสุดท้ายก็คือการตัดสินใจแล้วก็สื่อสารกลยุทธ์ค่ะ คือเราต้องเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดภายใต้ข้อมูล แล้วก็การประเมินความเสี่ยงที่เรามี แล้วก็แปลงมันออกมาเป็นกลยุทธ์ที่ชัดเจน สื่อสารได้ แล้วก็มุ่งเน้นการสร้างความได้เปรียบในตลาดหรือ market led strategy กระบวนการทั้งหมดเนี้ยค่ะ มันจะช่วยกรองแล้วก็จัดลำดับความสำคัญทำให้เรารู้ว่าควรจะทุ่มเททรัพยากรไปกับการสร้างนวัตกรรมตรงไหน แล้วก็อย่างไรถึงจะเกิดผลกระทบสูงสุดค่ะ
โหกระบวนการคิดเชิงกลยุทธ์นี่มันเป็นระบบแล้วก็ต้องใช้ทักษะการคิดหลายด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งวิเคราะห์คาดการณ์สร้างสรรค์ตัดสินใจ ครบเลย
ใช่ค่ะ
และพอเราได้กลยุทธ์ที่ชัดเจนจากการคิดอย่างรอบด้านแบบนี้แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำไปปฏิบัติใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ในทางปฏิบัติล่ะครับ เราจะแปลงความคิดเหล่านี้ให้เป็นการลงมือทำที่มันจับต้องได้ยังไงบ้าง มีเครื่องมืออะไรที่พอจะช่วยได้ไหมครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่ากลยุทธ์ที่ดีแค่ไหน ถ้ามันไม่ถูกนำไปปฏิบัติจริง มันก็ไร้ความหมายนะคะ ในข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเขาพูดถึงเครื่องมือที่น่าสนใจมากตัวหนึ่ง คือแผนที่กลยุทธ์ หรือ strategy maps ค่ะ ซึ่งเครื่องมือนี้มันช่วยในการมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่องค์กรต้องทำกับผลลัพธ์ที่ต้องการค่ะ
อืมทำให้เห็นภาพชัดขึ้น
ใช่ค่ะ แนวคิดหลักของแผนที่กลยุทธ์ คือการแสดงเหตุและผลหรือ cause and effect ผ่านมุมมองต่างๆ ที่มันต่อเนื่องกัน โดยเริ่มจากฐานรากเลยก็คือ มุมมองด้านการเรียนรู้และการเติบโต learning and growth เช่น การพัฒนาทักษะพนักงาน การปรับปรุงระบบเทคโนโลยี หรือว่าการสร้างวัฒนธรรมที่มันเอื้ออำนวย สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลให้มุมมองด้านกระบวนการภายใน หรือ internal perspective ของเราดีขึ้น เช่น เราอาจจะเก่งขึ้นในกระบวนการสร้างนวัตกรรม หรือ innovation processes หรือว่าการจัดการลูกค้า customer management
ครับครับ
ซึ่งความเก่งกาจในกระบวนการเหล่านี้มันก็จะนำไปสู่การส่งมอบคุณค่าที่ดีขึ้น ในมุมมองด้านลูกค้าหรือ customer perspective เช่น ลูกค้าก็จะพึงพอใจมากขึ้น หรือว่ามีความภักดีสูงขึ้น และท้ายที่สุดผลลัพธ์เหล่านี้มันก็จะสะท้อนออกมาในมุมมองด้านการเงิน หรือ financial perspective อย่างเช่นรายได้หรือว่ากำไรที่เพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อ เหมือนเป็นการวาดภาพให้เห็นเส้นทางเลยนะครับว่า ถ้าเราลงทุนพัฒนาตรงนี้ learning and growth นะ มันจะส่งผลต่อกระบวนการตรงนั้น internal ซึ่งจะทำให้ลูกค้าพอใจ customer และสุดท้ายเราก็ได้ผลลัพธ์ทางการเงิน financial ตามมา แบบนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยว่า ต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย
ใช่เลยค่ะ มันช่วยให้ทุกคนในองค์กรเห็นภาพเดียวกัน ว่างานที่ตัวเองทำหรือว่าโครงการที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ย มันไปเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ขององค์กรได้ยังไง นอกจากเรื่องแผนที่กลยุทธ์แล้วนะคะ ข้อมูลยังย้ำเรื่องความสำคัญของการจัดวางองค์ประกอบต่างๆ ให้สอดคล้องกัน หรือ alignment ด้วยค่ะ
การจัดวางองค์ประกอบที่ว่านี่หมายถึงอะไรบ้างครับ
กันเพื่อสนับสนุนกลยุทธ์ค่ะ ในเอกสารเขาระบุไว้ ห้า ส่วนหลักๆ ที่ต้องเชื่อมโยงกัน โดยมีกลยุทธ์ strategy เป็นแกนกลางเลยนะคะ แล้วเราต้องมั่นใจว่าโครงสร้างและกระบวนการ structure and process ขององค์กร บุคลากร people ที่มีทักษะและความสามารถเหมาะสม วัฒนธรรมองค์กร culture ที่ส่งเสริม และก็ระบบการวัดผลและให้รางวัล measure and rewards ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ถูกออกแบบมาเพื่อผลักดันกลยุทธ์นั้นให้สำเร็จ
ครับ ทุกอย่างต้องไปทางเดียวกันหมด
ใช่ค่ะ เมื่อองค์ประกอบเหล่านี้มันสอดคล้องกัน มันก็จะเกิดพลังในการสร้างคุณค่าหรือ value creation อย่างมหาศาลเลย แล้วก็จะนำไปสู่สิ่งที่ทุกองค์กรใฝ่ฝัน ก็คือความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืน sustainable competitive advantage นะคะ
ครับผม
ซึ่งก็คือการมีจุดแข็งบางอย่างที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยาก แล้วก็สามารถสร้างผลกำไรได้เหนือกว่าค่าเฉลี่ยในระยะยาวค่ะ ของคุณค่าที่เป็นไปได้ หก แนวทาง ซึ่งน่าสนใจมากเลยนะคะ เช่น ไม่ใช่แค่การขายสินค้า แต่เป็นการนำเสนอโซลูชันที่เป็นระบบครบวงจร หรือ System Solution ให้ลูกค้าไปเลย หรือการมุ่งเน้นสร้างประสบการณ์ที่มีคุณภาพน่าประทับใจ Quality Experience ในทุกๆ จุดสัมผัส หรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเป็นกันเอง intimate relationships จนลูกค้ารู้สึกเหมือนเป็นคนสำคัญจริง ๆ เหล่านี้ล้วนเป็นวิธีการสร้างความแตกต่าง แล้วก็คุณค่าในสายตาของลูกค้าด้วยทั้งสิ้นเลยค่ะ
Focus Management เลยนะครับ ตั้งแต่การคิด การวางแผน การสร้างเครื่องมืออย่าง Strategy Maps การจัดองค์ประกอบต่างๆ ให้สอดคล้องกัน ไปจนถึงการส่งมอบคุณค่าให้ลูกค้า มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง แล้วก็ต้องทำอย่างจริงจังมากเลย
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่โครงการที่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะคะ แต่ต้องทำให้กลยุทธ์เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานในทุกๆวัน หรือ make strategy everyone's everyday job แล้วก็ต้องเป็นกระบวนการที่ต้องทบทวน แล้วก็ปรับปรุงอยู่เสมอด้วย make strategy a continual process ซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยภาวะผู้นำที่เข้มแข็งในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ Mobilize change through executive leadership.
ครับผมสรุปจากการที่เรามาสำเอ่อสำรวจข้อมูลเชิงลึกกันในวันนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เรากลั่นออกมาได้ก็คือ นวัตกรรมนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลย และก็มีมิติที่หลากหลายกว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยกัน
ค่ะ
การจะทำให้เกิดขึ้นได้จริง มันต้องอาศัยการบริหารจัดการที่เป็นระบบ มีกระบวนการที่ชัดเจน และที่สำคัญมากๆเลยคือ ภาวะผู้นำที่เอาจริงเอาจัง ต้องลงมาเล่นเองด้วย
ใช่ค่ะ
และการคิดเชิงกลยุทธ์ ก็เปรียบเสมือนสมองและก็เข็มทิศเลยนะครับ ที่จะช่วยนำทางให้การสร้างสรรค์นวัตกรรมนั้นมันตรงเป้า มีประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างความได้เปรียบอย่างแท้จริง ซึ่งการคิดนี้ก็ต้องมองภาพรวมอย่างครบถ้วนจริง ๆ ทั้งปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นลูกค้า คู่แข่ง สภาพอุตสาหกรรม สภาพแวดล้อมโดยรวม ควบคู่ไปกับการเข้าใจความเป็นจริงภายในองค์กรของเราเองด้วย
ค่ะ แล้วก็ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยค่ะว่า นอกเหนือจากกรอบความคิด เครื่องมือหรือว่ากระบวนการต่างๆ ที่เราได้คุยกันไปทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย อะไรคือปัจจัยที่อาจจะจับต้องได้ยากนะคะ แต่สำคัญที่สุดในการบ่มเพาะความใฝ่รู้ หรือ curiosity แล้วก็ความกล้า courage ที่จำเป็นอย่างยิ่งให้มันหยั่งรากลึกลงไปในวัฒนธรรมองค์กรเลย เพื่อให้องค์กรพร้อมที่จะเปิดรับนวัตกรรม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่สะดวกสบาย หรือว่าคุ้นเคยเลยก็ตาม
โอ้โห เป็นคำถามที่กระตุ้นความคิดได้ดีจริง ๆ ครับ อันนี้ต้องกลับไปขบคิดกันต่อเลย สำหรับวันนี้การสำรวจเชิงลึกในหัวข้อนวัตกรรมและการคิดเชิงกลยุทธ์ จากข้อมูลที่เราได้รับมา ก็คงจะครบถ้วนแล้วก็ได้ข้อคิดสำคัญหลายอย่างเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการพูดคุยในวันนี้มากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ